โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อ้าว โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเกม Ultraman Fighting Evolution สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่อยู่กับเกม Ultraman Fighting Evolution 3 นะครับ วันนี้จะมาต่อกับศึกบอส5ตัวนะครับกับ อุลตร้าแมนเลโอนะครับที่เรายังค้างคากันไปนะครับ ผมจะ ไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยนะครับ เพราะที่บ้านฝนตกทุกวันเลยครับ เสียงมันจะรบกวนครับเสียงดังรบกวนมากเลยโอเคไป บอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอุลตร้าแมนทิก้าที่ผมไอ้ที่น้องบอกว่าร่างสีฟ้าให้เล่นร่างสีฟ้าเตะอย่างเดียวอะ ใช่ป่ะ ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวผมจะเล่นให้ทีหลังนะครับ เดี๋ยวจะเล่นศึกบอล5ตัวไปก่อนไป โอ้โหเจอเซตตอนเลยว่ะ ตัวน่ารำคาญมาแล้วว่ะ อุลตร้าแมนเลโอ ผมไม่เคยดูเลยครับพวกผมดูตั้งแต่ไกอาไปที่ผมรู้จัก ไกอาคอสมอสเน็กซัสแม็กเนี่ยผมรู้จักนะ แต่ไอ้พวกเลโออะไรไม่ผมดูตาม ไอ้ YouTube เอานะฮะ โอเคป่ะเซนตอนครับเซนตอน เอ้ยกดเฮ้ย ภาพมันช้าๆป่ะครับทุกคน เอื้อคอมกากคอมกาก เดี๋ยวมันก็ไวไหมเดี๋ยวมันจะเฮ้ย นี่มันหายตัวได้ป่ะโคตรน่ารำคาญเลย โอเคป่ะ โดดหลบก่อน โอ้โหโดดหลบมันยังโดนว่ะ เดี๋ยวน้อง หมัดตรง นี่เอาคืนมา คาราเต้คาราเต้นี่มา ต้องมีท่าต้องมีท่า แต่คอสมอสด้วยมีท่านะไอ้ท่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ เอ้ยอย่าเอื้อ ไม่ได้ละ นี่เนี่ย อ๋อมีอะไรให้กดบ้าง สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม มาอุลตร้าแมนพันช์ สับ รถยังกะ อะไรว่า อะไรว่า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  รัวๆครับรัวๆโอเค จังหวะรอจังหวะครับลุกขึ้นมาดิไปกดโดนแต่โดดอย่างเดียวเลยวะนี่โอ้โหว้าว ปึ๊บปึ๊บ โดดโดดโดด นี่ต้องกระโดดตีลังกาโอ้โหยังล้มก่อนวะ กดไม่ได้เลยวะเดี๋ยวมันไม่มีไอ้นั่นให้ยิงใช่ไหม จับ หายตัวได้อีก มึงนี่ก็มึงนี่โอ้โหว้าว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 โอ้ใจเย็นโอ้อยู่หลังมึงอ่ะโอ้ เดี๋ยว เอาอะไรอะไรอะไร เอาดิ ถึงกับล้มมาต่อทอง เนี่ยต้องเอาจริงแล้วครับ มา อุลตร้าแมนคิก ตูมอุ้ยแรงเหมือนกัน แรงเหมือนกันนะ กระโดดกอด เฮือเต็มเต็มท้อง เดี๋ยวจังหวะนี่นี่ นี่ ตีลังกาได้ปะนี่นี่นี่มันเป็นสูตรมา ช้าๆเลยมาครับทุกคน คอมนี่ ตีลังกาอีกรอบนึงเออโดนเหมือนกันดีกว่า เดี๋ยว ใจเย็นดีนี่นี่นี่มาตรง เดี๋ยวโอเคถ้ามันปืนมาผมจะ มาพร้อมลุกขึ้นมานี่ ถล่ม มา โอ้ครับ อุลตร้าแมนคิก ตายซะเซตต้น ถ้าผมใช้สามเหลี่ยมไปน่าจะไม่ตายนะครับถ้าแต่อันนี้มันแน่นอนกว่า เรียบร้อยตายแล้วหรอ เป็นผงครับเป็นผงตอนเล่นอุลตร้าแมนตอนผมเล่นอุลตร้าแมนครั้งแรกอะด่านเนี่ยโคตรโหดเซตต้น สู้แทบไม่ได้เลย ชิวฮะเฮ้ยเจอเอส อันนี้รุ่นพี่ใช่ป่ะเลโอเป็นน้องหรือเป็นพี่ป่ะอุลตร้าแมนเออะ มาแล้วฮะ มานี่ไวว่ะมันไม่ค่อย slow เท่าไหร่ ใช่ป่ะ ใช่มันไม่ค่อย slow เมื่อกี้มัน slow มันก็เหมือนกันนี่แหละ นี่ S ผมจะเรียกว่าอุลตร้าแมน S นะครับ มันเรียกได้สองชื่อ S กับ A อ่ะใช่ป่ะ มา นี่โดนดูต่างคนต่างโดน ตีเลโอต่อยไม่ค่อยโดนเลยวะ อย่า โอ้การรอเลย เพื่อน พี่น้องนี่มา อย่าเล่นกันดิ โอ้โหแม่งเตะไม่โดน เฮ้ยมึงกันเก่งจังวะฮะ ชอบท่าเนี่ยชอบท่าเนี่ยสุดละ เลโอเนี่ย เฮ้ยหลบโอ้โหเฮียหลบไม่โดน อ่ะ มัดไปก้มทำไม เต็มหน้า โอ้ถึงกับลอย ไม่ว่าใช้สามเหลี่ยมก่อน เดพัน มา มันก็ นิดๆอ่ะดีกว่าแจ็คว่ะแจ็คท่าเยอะแต่ เบามากยา เดี๋ยวหลบทัน โอเคโดด นี่ ใครให้เล่นไฟเป็นเด็กเป็นเล็กเล่นไฟดิเฮ้ย ไปเล่นไฟทำไมฮะห้ามเล่นไฟถ้ากูมีกูยิงแล้วเนี่ย ยัง นี่ จะโดดใส่ไม่ได้ มา เอ้ยลบถอยก่อนนะ โอ้โหยังโดน แค่โดนได้ไง มา จบสักทีมึงอะ ยืนนั่นแหละตูมมา เลโอคิกบอกเลย มา ตายซะ เลโอคิก โอ้ยพอดีเลยนึกว่าจำไม่ทัน เลโอคิก ถ้าโดนคิกอีกรอบนึงน่าจะตายนะ มาทุกคน ไปเฮ้ยหลบหลบไม่ทัน ถ้ากูยิงได้กูยิงแล้วเนี่ย มาดี มาดีมาดี มาดีน้องเอาไงดิ อีกทีดิ นี่เต็มเต็มหน้า จบตัวทีนะน้อง ลาก่อนนะพี่ พี่ นี่ ช่วงนี้เล่นแตะโดดอย่างเดียวเลย โดดใส่อย่างเดียว มาโอครับจังหวะนี้ ไป ตายซะมึงอะ ลาก่อน เดี๋ยวโอคิก ตูมเรียบร้อย มันไม่มีท่ายิงลำแสงอะไรโอมันจะมีแบบท่ามือเหมือนคาราเต้ปะ เหมือนคาราเต้ญี่ปุ่นอะ มีมือมีเท้าเงี้ย แต่พวกอุลตร้าแมนตัวอื่นจะยิงลำแสง ใครเนี่ยไดโนเสาร์ เว้ยนี่มันด่านทิก้าเลยนะวะ part หน้าเจอกับทิก้าครับทิก้าเนื้อเรื่องหมดเนื้อเรื่องครับทิก้า มา ได้เวลา ได้เวลาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่มาเลยต้องโดดใส่ก่อน อันนี้มันอยู่ปีศาจนี่ไอสัตว์ประหลาดนี่มันอยู่ในภูเขาไฟใช่ปะ ที่ดู spoil มาหรือเปล่าวะเนี่ย ภูเขาไฟข้างหลัง ภูเขาไฟฟูจิหรือเปล่าใช่ฟูจิปะ ไม่น่าใช่ มา เฮ้ยหลบได้เฉย นี่นี่ นี่มา ชอบสุดแล้วชอบเลโอสุดแล้วเนี่ยชอบเลโอ ไปอีกท่านึงไป มีกันป่ะกันได้ จับกอด โดนฟาด ไม่ได้มึงฟาดกูก็ต้องหมัดตรง ลอยไปนู่น ลอยตรงนี้ เอาสามเหลี่ยมพอไรเดอร์พันเอ้ยไรเดอร์พัน เลโอพัน ฟิง มาดู มันดูมันไรเดอร์เลยว่าจะผมว่าจะ cast มาไรเดอร์นะครับ คือคลิปแรกของผมเนี่ยมาไรเดอร์นะเกมมาไรเดอร์ หาว่าจะหามาเล่นอยู่นะ มาเล่นใหม่ตอนนี้ save หายไปละ เดี๋ยวว่าจะพาเดี๋ยวจะลองเล่นใหม่ดู นี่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 เลโอ มาตรง ยาโอ้โหโดนจนได้ อุ้ยมันเอางอนจิกมันเอางอนจิก ไม่ได้ เฮ้ยมันทำอะไร โดดไปไหน โดดไปไหน โดนหางฟาด เฮ้ยจะจบหรือไม่จบวะ อะไรทำอะไร อะอะไรทำอะไร ทำอะไรมือยาว มือยาวเมื่อกี้มือยาว มาห้า มาห้า เลโอคิก เลโอคิก ตูมเกือบตายว่ะ เดี๋ยว จังหวะครับจังหวะ เออเต็มงอ เต็มนอทุกคน เฮ้ยทำไมภาพมันกระตุกวะ กระตุกมากเลยวะทำไมกระตุกแบบนี้ โอ้โหดูภาพดิ กระตุกชิบหาย โอ้ย ทุกคนจะดูได้ปะเนี่ย ภาพกระตุกมากเลย เดี๋ยวจังหวะครับโดดทีเต็มไป มา เวลาปิดฉากครับ เกี่ยวอะไรวะแบบคอมผมช้านะครับ ขอไอ3ก็พอเล่นได้อะ ก็พอเล่นได้บ้างเกม แต่มันเล่นพวก เกมแรงๆไม่ได้นะ ชิวๆครับโอ้โหเนื้อกระจาย เนื้อสับหลัดกระจาย อันนี้ตัวที่กี่วะ3ใช่ไหม มาอีก2ตัว เจอกัน อีกตัวหนึ่งจะเป็นใครครับทุกคนมาดูกัน มาลุ้นกันครับ ตอนนี้อยากเจอกับอุลตร้าแมนยุคใหม่อ่ะนานไง ไดนา อุลตร้าแมนนี้มัน ชอบทรงมันนะทรงมันก็สวยอยู่นะครับ แต่ผมไม่ชอบงอนมันอะแค่นั้นอะ งอนมันแปลกๆนะครับทุกคน โอ้โหไม่ได้อีก มาครับ เลโอเลโอ โอ้ยอันนี้ยิ่งกระตุกกว่าเดิมอีกนี่ สับ สับ กอด หัก โอ้ยมันภาพโคตรช้าดูดิ มันกระตุกวะเดี๋ยว เครื่องร้อนปะ โอ้เครื่องร้อนยังด้วยวะแป๊บ ไม่ได้นะมึงอ่ะนี่โอ้โหกระตุก กูลอยไปนู่น นี่นะอุลตร้าเลโอพันน่าจะได้อยู่นะเลโอพัน มา ไป นี่ ถ้าเป็นเอฟเฟกต์นี่มันหายว่ะแบบเป็น cutscene นี่ โอ้ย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  ผิด นี่ เริ่มหายกระตุกแล้วเริ่มหายกระตุกแล้ว เริ่มหายกระตุกแล้วเริ่มละ เหมือนเดิมเลย เฮ้ยลุกมาดิโอ้โหไดน่า นี่ นี่ หมัดตรงครับหมัดตรงหมัดตรงซะมั่ง นี่ยืนให้ต่ออีกโอ้โหลอยเป็นนู่น แล้วโอคิกจังหวะนี้ไม่ได้แล้ว มา ตายซะมึงอะ เดี๋ยวโอคิก ป๊อป นี่ ตูม อุ้ยแรงอยู่ ทำไปเล่นไปมันก็แรงอยู่นะ ตัวนี้เตะแต่หน้าเลยเตะโคตรสูงอ่ะเนี่ยดูดิการคอย เดี๋ยว มา สับ เอ้ยไม่ได้ นี่การคอยทีไป ปิดฉากให้จังหวะนี้ ลุกมา ลุกมา เต็มหน้า เดี๋ยวนี้เป็นน้ำปกดีกว่าไหมเอาเป็นน้ำปกดีกว่าไหมเต็มหน้าอะไรหน้าโอเคครับ ตายซะ เลโอคิก เรียบร้อย เยียบย้อยชนะแย้วชนะแย้วต่อไปบอสตัวสุดท้ายแล้วโอ้โหตัวนี้จริงด้วยป่ะ ไอสิงโต ชื่ออะไรไม่รู้ครับคอมเมนต์ใต้คลิปเลยไม่รู้มันชื่ออะไร ไป หายเปล่าหายกระตุกเปล่า โอเคมาหายกระตุกอยู่หายกระตุกอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงหนีกูใช่ไหมในเรื่องอะในเรื่องมึงหนีอุ้ย นี่นี่ นี่ กันเก่งซะด้วย โอ้โหเบ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะ มา นี่เอาดิ มา จังหวะ ต้องรอจังหวะครับต้องรอจังหวะแล้วก็กระโดดทีบอีกทีโอ้ เดี๋ยวหลบโดนแทงกันแล้วกู เฮ้ยจับไม่เคยได้เลย อันนี้ใช่ โอ้ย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  ไปขอสักทีเถอะ สักทีเถอะน้องเต็มหน้า มา Rider Kick ปิดฉาก คุณต้องเลโอคิกดิเลโอคิกปิดฉาก เนี่ยน่าจะใช้2ทีก็ ตายแล้วไป เกมเร็วหน่อยเกมเร็วหน่อยเกมเร็วหน่อยเดี๋ยวคลิปจะยาวกว่านี้ เฮ้ยไม่ไม่ไม่นี่ นี่นี่นี่มาดิ ฟาดฟาดโอเค ไปไงอะลุกขึ้นมาดิอย่าอู้อย่าอู้อย่านอนง่วงก็ไม่บอกง่วงก็ไม่บอกมาตรงสมางไม่พังพัง ทำลาย เลโอคิกอะจังหวะนี้ ถ้าไม่ตายเลี้ยงไม่โตแล้ว ตายป่ะปะเลือดแค่นี้ตายป่ะ มันก็แรงอยู่นะเลโอคิกเนี่ย ตูมโอ้ยยังอยู่ว่ะ ยังอยู่ว่ะ นี่ใช้แค่อันนี้ก็พอโอ้ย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  น้อง น้องจะเล่นไม่กับพี่แบบนี้ไม่ได้นะน้อง นะน้อง ขอสักทีดิ หมันไส้ไปขอทิปหน้าสักทีดินี่ไปดิ จบเกมครับ ปิดเกมครับ เกมครับ ชิวๆครับ ไรเดอร์พัน ขาดครึ่ง ตายแล้วเรียบร้อยฮะ ชิวครับชิว สุดท้ายด่านสุดท้ายมันไม่เนี่ยมันไม่กระตุก ดีไปหน่อย ผู้ชนะ อุลตร้าแมนเลโอ นี่จะได้อุ้ยได้ด่านหิมะใช่ไหมที่ไทยแลนด์มันไป นี่จะได้ท่าไม่ตาย นะครับ โอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า